สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนกันต่อจากคลิปแรกนะคลิปแรกจะเป็นส่วนต่างๆของวงกลมเนาะทีนี้วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับมุมในครึ่งวงกลมนะคะ ทฤษฎีบทที่หนึ่งนะคะที่บอกเกี่ยวกับมุมในครึ่งวงกลมนะคะทฤษฎีบทที่หนึ่งเนี่ยบอกว่ามุมในครึ่งวงกลมมีขนาดเก้าสิบองศาหรือหนึ่งมุมฉากตรงนี้นักเรียนต้องจำให้ดีนะมุมในครึ่งวงกลมเราเรียนในคลิปที่ผ่านมาแล้วนะคะมุมในครึ่งวงกลมเราบอกว่า เป็นมุมที่ มีจุดยอดอยู่ที่ส่วนโค้งของวงกลมและปลายแขนนะคะปลายแขนของมุมเขานะต้องผ่านปลายจุดเส้นผ่านศูนย์กลาง นักเรียนจะเห็นว่า เอ บี เนี่ยเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางเนาะ ปลายแขนเขาผ่านจุด A นะคะแล้วก็ผ่านจุด B นะคะถึงจะเรียกว่ามุมตัวนี้เป็นมุมในครึ่งวงกลมนะนักเรียนสังเกตให้ดูดีๆนะมุมในครึ่งวงกลมมีลักษณะอย่างไรนะคะปลายแขนต้องจรด นะกับปลายเส้นผ่านศูนย์กลางถึงจะเรียกว่ามุมในครึ่งวงกลมนะคะมุมในครึ่งวงกลมมีขนาดเก้าสิบองศาหรือหนึ่งมุมฉากนะคะนี่คือตัวอย่างมุมในครึ่งวงกลมนะคะที่เอามาให้นักเรียนดูนะก็จะมีอยู่ทั้งหมดแบบนี้แหละนะคะสามแบบ นะทีนี้การพิสูจน์ทฤษฎีบทที่หนึ่งนะคะนักเรียน อ่ะมาดูซิ ครูจะ พาพิสูจน์ทฤษฎีบทที่หนึ่งแล้วกันเนาะซึ่งที่จริงเขาก็มีการพิสูจน์มาแล้วแหละนะคะคำว่าทฤษฎีคือผ่านการพิสูจน์มาแล้วว่าเป็นจริงนะคะะวันนี้เดี๋ยวเรามาลองพิสูจน์กันดูนะคะ พิสูจน์ทฤษฎีบทที่หนึ่ง นะคะ หากนักเรียนนักเรียนจดลงใส่สมุดด้วยนะคะถ้านักเรียนจดไม่ทันยังไงก็ให้นักเรียนหยุดวิดีโอไว้ก่อนแล้วก็ค่อยจดตามนะนักเรียนจดลงใส่สมุดให้เรียบร้อยเปิดเทอมมาเปิดเรียนปกติอ่ะครูจะเช็คสมุดนักเรียนย้อนหลังนะคะขอให้นักเรียนจดบันทึกลงในสมุดให้เรียบร้อยด้วยเนาะเราจะได้จำได้หรือว่ากลับมาอ่านซ้ำได้นะคะ เริ่มมาเริ่มพิสูจน์ทฤษฎีบทที่หนึ่งกันนะคะ เขาบอกว่าเริ่มต้นแรกเลยนะคะเราจะต้องพิสูจน์ว่า A B C เป็นมุมฉาก A B C นักเรียนก็ลากตามจุดของเขาเลยนะคะเขาบอกว่า A B C นักเรียนก็ลากมา A B B แล้วก็มา C นะคะจะเห็นว่ามุมอยู่ตรงนี้ นะเนี่ยเรากำลังจะพิสูจน์ว่ามุมตัวนี้เป็นมุมฉากนะคะมุมตัวนี้มันเป็นมุมในครึ่งวงกลมนั่นเองเนาะอ่ะพิสูจน์ อันแรกเขากำหนดมาให้แล้วเขากำหนดข้อความมาให้แล้วให้เราใส่เหตุผลนะ ตัวนี้ นะคะ เอ โอ เอ โอ บี โอ และ ซี โอ เท่ากันเป็นเส้นอะไรนักเรียนเห็นไหมจากจุดศูนย์กลางลากมายังเส้นรอบวงเขาเรียกว่ารัศมีนะคะนักเรียนรัศมีของวงกลมเดียวกันนะคะมีความยาวเท่ากันทุกเส้นนะ ต่อมา มุมนะ มุม โอ เอ บี เท่ากับมุม โอ บี เอ โอ เอ บี ลากมามุมอยู่ตรงนี้นะคะ เท่ากับมุม โอ บี เอ ตรงนี้ เพราะอะไรนะ เส้นตัวนี้มันเท่ากันไงคะนักเรียน นักเรียนจำสามเหลี่ยมหน้าจั่วได้ไหม สามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ บอกว่าถ้าแขนมันมีขนาดเท่ากันนะ สามเหลี่ยมนั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ หน้าจั่วยังไงอีก มุมที่ฐานของมันจะมีขนาดเท่ากันนะคะ นี่คือสมบัติของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว สามเหลี่ยม เดี๋ยวเราจะได้ใช้สมบัติสามเหลี่ยมหน้าจั่วบ่อยนะคะ เพราะฉะนั้นจำให้ได้ ดูดีๆนะ มุมไหนเป็นมุมไหนนะคะ แขนมุมนี้กับมุมนี้เท่ากัน มุมที่ฐานอ่าต้องมีขนาดเท่ากันนะ ไม่ใช่มุมยอดนะ มุมที่ฐานนะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นอันที่สองนะคะ เป็น อ่ะ อ่ะครูเลือกปากกาก่อน สมบัติ รูป สามเหลี่ยม หน้าจั่วนะคะโอเคเนาะนะคะต่อมาอันที่สามนะคะ อันที่สามเขาบอกว่ามุม โอ เอ บี โอ เอ บี อ่ะนะคะ มุม โอ เอ บี โอ เอ บี นะคะ บวกกับมุม โอ บี เอ นะคะ บวกกับมุม โอ บี ซี นะคะ แล้วก็บวกกับมุม โอ ซี บี นะคะ ก็คือมุมสามมุมนี้นั่นแหละค่ะนักเรียน สามมุมรวมกันต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ อ้าว นักเรียนบอกว่าสามมุมรวมกัน แต่อันนี้ทำไมมีสี่มุม นักเรียนลองไล่ดูเหมือนครูไล่เมื่อกี้ดิ อันนี้เป็นมุม โอ เอ บี ใช่ไหม แต่ถัดมาเป็น โอ บี เอ นะคะ แล้วถัดมาเป็น โอ บี ซี เนี่ยมันคืออันนี้ร่วมกันค่ะนักเรียน สองตัวนี้นะคะ สองตัวนี้ก็คือมุม A B C นั่นเองนะคะ ก็มันก็คือสามมุมนั่นแหละนะนักเรียนนะคะ นี่เป็นเหตุผลของมันก็คือ สมบัติ ผลบวก มุม ภายใน รูป สามเหลี่ยมนะคะ ทีนี้ถัดมานะคะ ทำไมมันลงมาเป็นสองตัวนี้นะ ไม่ต้องสงสัยนะ เดี๋ยวครู อธิบายให้ สองเท่าตัวนี้มาได้ยังไงนะคะ สองเท่าตัวนี้เหตุผลมาจากข้อสอง ข้อสามนะคะ แล้วเขาแทน จากข้อสอง สามนะคะ แล้วเขาแทนมุม โอ เอ บี นะคะ ด้วย โอ บี เอ เพราะว่ามันเท่ากันไงนักเรียนเขาก็เลยใช้ ใช้การแทนค่าได้นะคะ เท่ากันจากข้อไหนเนี่ยเห็นไหมเท่ากันจากข้อสองนะคะ เขาก็เลยเปลี่ยนให้มันเป็นตัวมุมเดียวกัน เพื่อเขาจะแทนค่าให้มันเป็นสองเท่า นะคะ แล้วก็แทน แทน O C B ด้วย O B C นะคะ เขาก็แทนแบบนี้เนาะนะคะ ทีนี้เขาแทนแบบนี้แล้วมันเป็นยังไงอ่ะมันก็จะเป็นสองเท่านะคะเนี่ยคือเหตุผลที่ได้ออกมาเป็นสองเท่า สองเท่าของมุม โอ บี เอ บวกกับสองเท่าของมุม โอ บี ซี เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา แล้วถ้าตัดสองเท่าออกล่ะ ตัวนี้จะใช้การดึงตัวร่วมนะนักเรียน นะคะ ตัวเนี้ยสมการบรรทัดนี้นะครูมาโยงมาข้างล่างนะคะ สามารถดึงตัวร่วมออกมาเป็นสองคูณอยู่กับ O B A บวก <laughs> บวกกับ B เอาเอาเอา ลบ ใหญ่เกิน อ่ะ ดึงออกมาเป็น O B A บวกกับ O B C นะคะ เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา แล้วเขาก็แค่ย้ายสองมาค่ะนักเรียนสองมันคูณอยู่นะ ย้ายสองมาหารหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ O B A บวก O B C เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาหารสองเนี่ย มันก็เลยได้ออกมาเป็นข้อที่ห้า เพราะว่าหนึ่งร้อยแปดสิบหารสองเป็นเก้าสิบองศานะคะ เพราะฉะนั้นเหตุผลข้อที่ห้ามาจากข้อที่สี่ค่ะนักเรียน จากข้อสี่นะคะ แล้วเหตุผลข้อที่หกมาจากไหน มุมสองมุมนี้มันเป็นยังไงกันนักเรียนดูซิ อ่า โอ บี เอ โอ บี เอ โอ บี ซี นี่เห็นไหม นะคะ มันก็คือมุมอะไรนั่นเอง เอ บี ซี นะคะ ไม่ต้องงงนะ นะคะ สองตัวนี้ก็คือมุม เอ บี ซี นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็มาจากข้อที่ ห้า ดังนั้นอันนี้พิสูจน์เสร็จแล้วว่ามุม เอ บี ซี มีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศานะคะ เป็นมุมในครึ่งวงกลม เนาะ เรียบร้อย นะคะ จดไม่ทันให้หยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะ โอเค ครูไปต่อเลยนะ ครูจะพามาทำแบบนี้ นะคะ ข้ามมาที่ตัวอย่างที่ห้าเนาะ นะคะนักเรียนจะได้เข้าใจมากขึ้น ตัวอย่างที่ห้านะคะนักเรียน เขาบอกว่า ให้หาค่า x กับค่า y โดยให้ O เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม ทางคณิตศาสตร์นะคะ เขาจะให้ O แทนจุดศูนย์กลางของวงกลมอยู่เสมอนะ เขาจะไม่ใช้ตัวอื่นนะคะนักเรียน อ่ะ เดี๋ยวตัวอย่างที่หนึ่งนักเรียนจดได้เลยเนาะ เดี๋ยวครูจะอธิบายให้นักเรียนฟัง y เท่ากับ เก้าสิบ องศา y เป็นมุมในครึ่งวงกลม ตัวนี้เอามาจากทฤษฎีบทที่หนึ่งอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามุม y เป็นยังไงคะ มุม y อยู่ตรงนี้ใช่ไหม แขนของมันลากผ่านปลายของเส้นผ่านศูนย์กลาง ดังนั้น y เป็นมุมในครึ่งวงกลม y เท่ากับ เก้าสิบ องศา นะคะ ต่อมาเขาก็จะบอกว่า อ้าว โจทย์กำหนดมาให้ว่าแขนตัวนี้มันเท่ากัน ถ้าแขนเท่ากันสามเหลี่ยมอะไรนะที่ครูเพิ่งสอนไปเมื่อกี้ สามเหลี่ยมหน้าจั่วใช่ไหมคะ มุมที่ฐานสองฐานนี้ต้องมีขนาดเท่ากันนะคะ ดังนั้นอันนี้ก็ให้เป็น x ได้เหมือนกันนะคะ เขาก็เลยบอกว่า y บวก x บวก question mark ที่จริงตัวนี้เราแทนเป็น x ก็ได้เนาะนะคะ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ อ่ะ ครูแทนให้ดูให้ตัวนี้เป็น x เลย นะ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา y บวก สอง x เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นะคะ เก้าสิบ บวก สอง x เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ย้าย เก้าสิบ ไปอะไรนะ เก้าสิบ บวกอยู่ย้าย เก้าสิบ ไปลบ เก้าสิบ อ่ะ เดี๋ยวครูเขียนให้ละเอียดมากขึ้นนะคะ ได้ได้ว่า สอง x เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ลบ เก้าสิบ องศา หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ เก้าสิบ องศา เหลือกี่องศานะ เท่ากับ เก้าสิบ องศา x เท่ากับ เก้าสิบ หารสอง เท่ากับ สี่สิบห้า องศา นะคะ นักเรียนจดให้เรียบร้อยนะ จดไม่ทันก็หยุดวิดีโอนะ เดี๋ยวครูจะลบวิธีทำตรงนี้ก่อนเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวครูจะเขียนวิธีทำในข้อที่สองไม่พอนะคะ ได้อยู่เนาะ หยุดวิดีโอไว้แล้วก็จดนะคะ เดี๋ยวครูจะไปทำข้อที่สองต่อนะ ต่อมานะคะ ต่อมาข้อที่สองนะคะนักเรียน ข้อที่สองให้หาค่า x y เหมือนเดิมนะมองเรามองเห็นอะไรเลยไหมอันแรก อันแรกของเราเรามองเห็นนี้ไหมเนี่ยมุม y มุม y เป็นมุมอะไร มุม y เป็นมุมในครึ่งวงกลม มุมในครึ่งวงกลมเป็นกี่องศา เก้าสิบ องศา เพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งเราได้เลยนะคะ นักเรียนว่า y เท่ากับ เก้าสิบ องศานะคะ ให้เหตุผลเขาวงเล็บเราก็ใส่เหตุผลเข้าไป มุมภายในครึ่งวงกลมนะคะ มุมภายในครึ่งวงกลมนะ ต่อไปข้อที่สอง ตรงนี้นักเรียนได้ว่า เก้าสิบ องศาแล้วใช่ไหม ที่ครูสอนไป มุมภายในรูปสามเหลี่ยมสามมุมรวมกันต้องเป็นกี่องศานะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาใช่ไหมคะ นะคะ ทีนี้ก็จะได้ว่าถ้าเราเอา สี่สิบ องศาบวกมุม y บวกมุม x ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ สมบัติ ผลบวก มุมภายในรูปสามเหลี่ยมนะคะ ทีนี้ก็จะได้เราก็แก้สมการมาต่อเลยค่ะนักเรียน ตรงนี้ สี่สิบ องศาอยู่แล้ว y เราได้เป็น โทษทีเครื่องหมายบวก y เราได้เป็น เก้าสิบ องศาเนาะ บวก x เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สี่สิบ บวก เก้าสิบ เป็น หนึ่งร้อยสามสิบ องศา บวก x เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา x ของเราเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ลบ หนึ่งร้อยสามสิบ องศา x มีค่าเท่าไหร่คะ x มีค่าเท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ สามสิบ เหลือ ห้าสิบ องศา นะคะ เราก็ตอบได้ว่า x เป็น ห้าสิบ องศา y เราเป็น เก้าสิบ องศา นะโอเคเนาะ จดให้ทันนะ นะคะ อืม มาดูตัวอย่างข้อที่หกต่อนะคะ จดไม่ทันก็หยุดวิดีโอไว้ก่อนแล้วก็จดนะ ต่อไปตัวอย่างที่หกนะคะนักเรียน O เป็นจุดศูนย์กลาง O เป็นจุดศูนย์กลาง มุม เอ ซี บี เป็นมุมในครึ่งวงกลม เอ ซี บี โอเค มุมนี้นะคะ เป็นมุมในครึ่งวงกลม มีขนาดเท่าไหร่นะ เก้าสิบ องศา เนาะ นะคะ เอ โอ ดี เป็น เจ็ดสิบ องศา เขียนมาให้แล้วนะคะ จงหาขนาดของมุม บี ซี โอ บี ซี โอ อยู่ตรงนี้นะคะ จงหาขนาดของตรงนี้ ว่าตรงนี้เป็นเท่าไหร่นะคะ อันแรกเลยค่ะนักเรียน เราเราต้องมีความรู้เดิมหลายๆอย่างเนาะ แล้วเราต้องเอาความรู้เดิมของเรามาใช้ด้วยนะคะนักเรียน เพราะว่าเราก็เรียนมาตั้งแต่มหนึ่งมสองเนาะนะคะ ความรู้เดิมของพวกนั้นเราต้องใช้หมด นักเรียนเห็นตรงนี้ไหม มุมนี้กับมุมนี้มันเป็นยังไงกันคะนักเรียน เป็นมุมตรงข้าม มุมตรงข้ามต้องมีคุณสมบัติอะไรนะ มุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมุมตัวนี้ต้องมีขนาดเท่ากับมุม เอ โอ ดี นักเรียนเวลานักเรียนเรียกชื่อมุมนะคะ เรียกให้ถูกนะ เอ โอ ดี หรือนักเรียนจะเรียก ดี โอ เอ ก็ไม่ผิดนะคะ นักเรียนต้องเรียกจุดกำเนิดมุมของเขาให้ถูกต้องนะ ตัวมุมต้องอยู่ตรงกลางนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งของเรานะคะ จะได้ว่า เอ โอ ดี เท่ากับมุมไหน ตัวนี้ก็ต้องเป็น ซี โอ บี หรือนักเรียนจะเรียกว่า บี โอ ซี ก็ได้ไม่ผิดนะคะ เท่ากับ ซี โอ บี เท่ากับ เจ็ดสิบ องศา มุมตรงข้ามนะคะ ต่อมานะคะ นักเรียนเห็นเส้นนี้ไหม เส้น ซี โอ แล้วก็เส้น บี โอ มันเป็นเส้นอะไรนะ รัศมี รัศมีมันต้องเท่ากัน ถูกไหมคะ อ่ะ ก็จะได้ว่าข้อที่สอง ซี โอ เท่ากับ บี โอ นะคะ เหตุผลก็คือรัศมี ต่อมาข้อที่สาม นักเรียนพอมันเท่ากันเนาะ เส้นตัวนี้กับเส้นตัวนี้เท่ากันนะคะ ดังนั้นครูวาดสามเหลี่ยมลงมาอย่างนี้ นักเรียนจะได้มองง่ายขึ้น O อยู่บนใช่ไหม C อยู่ฝั่งไหน C อยู่ฝั่งนี้ B อยู่ฝั่งนี้ เส้นสองเส้นนี้เท่ากัน มุมนี้เป็น เจ็ดสิบ องศา รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วครูย้ำหลายรอบแล้วนะคะ เมื่อแขนเท่ากันสองข้างมันเป็นรูปสามเหลี่ยม หน้าจั่วใช่ไหม เมื่อรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วแล้ว มุมตรงไหนเท่ากันคะ มุมที่ฐานมีขนาด เท่ากันนะคะนักเรียน ก็ นะคะ จะได้ว่า สามมุมรวมกันต้องเป็นเท่าไหร่นะ เราจะใช้สมบัติมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมมาช่วยในการหานะคะ ก็จะได้ว่าสามมุม อ่ะ เราก็ใส่ไปเลย O C B บวกกับ O B C บวกกับ C O B เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา อ่า นักเรียนให้เหตุผลด้วยนะว่าเหตุผลคือสมบัติมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ผลบวกของมุมภายในรวมกันเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ให้เหตุผลตรงนี้ด้วยนะคะ นะ ครูเขียนไม่พอนะคะ นักเรียนก็เลยต้องเขียนเองเนาะ ทีนี้ต่อมามุม โอ ซี บี ของเรา เราไม่รู้ว่าเป็นเท่าไหร่ เราให้เป็น x เลย มันเท่ากัน ไอ้นี่เป็น x อีกตัวก็ต้องเป็น x เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า x บวก x บวกเจ็ดสิบองศาเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา นะคะ สอง x บวกเจ็ดสิบองศาเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา เจ็ดสิบบวกอยู่ย้ายเจ็ดสิบไปฝั่งขวามือ ตรงข้ามของการบวกก็คือการลบ ถูกไหม เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า สอง เอ็กซ์ เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาลบ เจ็ดสิบ สอง เอ็กซ์ เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบองศา x เท่ากับหนึ่งร้อยสิบองศาหารสอง x เท่ากับห้าสิบห้าองศา นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ตอบ ตอบตามโจทย์นะ โจทย์หาถามหาขนาดของมุม บี ซี โอ นักเรียนก็ต้องตอบ บี ซี โอ เท่ากับ ห้าสิบห้าองศา นะคะ นี่คือคำตอบ นะคะ จดไม่ทันก็หยุดวิดีโอแล้วก็จดนะคะ ใครจดทันก็ไปต่อ ทีนี้ มาดูตัวอย่างที่เจ็ดกัน นะคะ ตัวอย่างที่เจ็ด ดูตัวอย่างที่เจ็ดกัน นะคะ จากรูปส่วนของเส้นตรง เอ บี เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลม O นะคะ แล้วก็มุม บี เอ ซี เท่ากับ หกสิบห้า องศาเขาใส่ให้แล้ว จงหาขนาดของมุม เอ บี ซี คือมุมตัวนี้ นะคะ แล้วก็ถัดมา จากรูป นะคะนักเรียน มุมตัวนี้ครูว่านักเรียนหาได้อยู่มั้ง เนาะ แล้วถ้ายังไงครูจะให้นักเรียนทำตัวอย่างข้อที่เจ็ดกับตัวอย่างข้อที่แปดลองดูเนาะ ลองทำดู ทำลงสมุดนะคะนักเรียน เพื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายภาพ เป็นรูปภาพอะไว้นะคะ จากนั้นนักเรียนส่งงานผ่าน Google Classroom ของครูนะคะ นักเรียนก็เข้าไปที่งานที่ครูมอบหมายเนาะ มันจะมีช่องอยู่ว่างานมอบหมายนะคะ แล้วก็จะมีช่องสีฟ้าๆมีเครื่องหมายบวกว่าเพิ่มหรือสร้างงาน นักเรียนก็กดตรงเครื่องหมายบวกนั่นแหละนะคะ แล้วนักเรียนก็กดเลือกอัปโหลดรูปภาพเนาะ นักเรียนก็อัปโหลดรูปภาพลงมา แล้วกดปุ่มเสร็จสิ้นนะคะ แล้วก็ อัปโหลดก็เสร็จเลยนะคะ ครูก็จะได้รับงานนักเรียนในระบบ Google Classroom นะคะ ครูก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็ให้คะแนนในนั้นได้เลย นะคะ ให้แสดงวิธีทำแล้วก็เขียนเหตุผลมาด้วยนะคะ ใส่สมุดให้เรียบร้อยนะ โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้นักเรียนลองทำตัวอย่างที่เจ็ดกับที่แปดดูก่อนเนาะนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าครูจะมาเฉลยแล้วก็เดี๋ยวครูจะ ให้นักเรียนลองทำ เพิ่มเติมนะคะ ฝึกบ่อยๆ จะได้เกิดทักษะเนาะ จะได้เก่ง ค่ะแค่